สวัสดีทุกคน วันนี้สาวเดือนนะคะเนาะมาเก็บบักบวบแต่บ่ได้ถ่ายข้างนอกให้เบิ่งเนาะค่ะฝนตกค่ะ อันนี้บักบวบอยู่สวนเนาะค่ะเนาะบวบฝรั่งค่ะพอได้เก็บนะคะเนาะมีมะเขือเทศนะคะมีสลัดมีพริกมีชีหอมมีหอมมีสะระแหน่มื้อนี้สิไปก้อยเห็ดสู่กินค่ะผักสลัดงามงามพี่น้องจ้ะแล้วถูกฝน เก็บกินบ่ทันค่ะ แบ่งคนข้างบ้านนำเนาะค่ะเนาะงามเนี่ยก็ซุ่มสลัดเนาะค่ะเนาะซุ่มสลัดซุ่มบวบจังซี้ค่ะ เก็บเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะพอได้เก็บกินค่ะ ก็บ่ค่อยได้ซื้อเนาะค่ะเนาะหน้าหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะมะเขือเทศนี่มะเขือเทศนี่ดกคักค่ะพี่น้องแล้วเดือนสิเก็บเข้าบ้านเนาะค่ะฝนตกถ่ายให้เบิ่งบ่ได้อากาศประมาณนี้พี่น้องจ้ะฝนตกปรอยๆค่ะมีกุหลาบงามเลยค่ะ ดอกไม้งามเลยพี่น้องนี่ค่ะงามป่าเห็ดข่อยข่อยไปย่างเนาะค่ะเนาะอันนี้ภูภูที่หนึ่งภูที่สองภูที่สามมันมีหลายภูค่ะย่างขึ้นสูงๆเนาะค่ะเนาะ อากาศรอบๆบ้านค่ะพี่น้องฝนตกแต่เมื่อคืนเบิดคืนค่ะ ไปค่ะ ไปกินก้อยเห็ด
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับสาวเดือนสวบแซ่วันนี้พี่น้องจ้าบ่ได้พาเข้าป่าฝนตกเบิดเบิดมื้อพี่น้องจ้า <laughs> มากับคนหน่อย คนหน่อยสวัสดีเพิ่นล่ะบ่จ้าว่าซั่นพี่น้อง พี่น้องเอ้ยอันน่ะผักถูกฝน กินบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะ แบ่งคนข้างบ้านแหน่พี่น้องจ้าเออ บักพริกอะพี่พี่น้องล่ะ <laughs> บักพริกไทยข่อยคือยาวแต่วุจ้ะถูกฝนก็ได้วุเก็บมาแต่สวนเนาะค่ะเนาะผักทั้งหมดนี่มาแต่สวนเนาะค่ะ
ไม่ใช่ตุ๊ก หลับ
แล้วก็อันบักบักบวบฝรั่งก็เอิ้นโคกเช็ดว่าซั่นจ้ะฝรั่งเศสเนาะ อันค่อยก้อยอันก้อยเห็ดเด้อพี่น้องเด้อเมนูเห็ดจ้ะ เก็บเห็ดมากก็เอ่อเอามาเฮ็ดกินจังซี่ล่ะจ้ะนะแช่ฟรีซน้ำแหน่ตากแดดน้ำแหน่ค่ะพี่น้องจ้ะมาก่อนสิลงมือกินสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเดือนด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆทุกการรับชมเลยค่ะพี่น้องเด้อทุกคนทุกคน ที่เข้ามากดติดตามสาวเดือนคลิปเก็บเห็ดมักคลิปเก็บเห็ดสาวเดือนอันใดสาวเดือนเฮ็ดบ่ดีหรือ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะมาค่ะเว้าหลาย เส้นจะอืดก้อยเห็ดผึ้งหวานใส่วุ้นเส้นจ้ะพี่น้องจ้า เมนูแซ่บๆคนหน่อย <laughs> วุ่นวายนี่เด้อพี่น้อง มาค่ะ สวยรส อืม แซ่บค่ะหอม มาค่ะพี่น้อง กินเบิดบ่เบิดกับเบิ้งให้จบจ้ะพี่น้องจ้ามา อืม มะเขือเทศมาแล้วส่วน หอมหอม ก้อยเห็ดสดๆสิหอม นางลูกพี่น้อง <laughs> ก็น้อยไปแล้วค่ะ คุณว่ายเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาค่ะกินต่อไปเอาเก้าอี้มานั่งพี่น้องมันต่ำ อืม แซ่บหลาย <laughs> อืม ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้อง อาจจะตกทั้งอาทิตย์ ให้ขึ้นสาบลาบค่ะถือฝน เป็นบักบวบหวานหวานจ้ะบักบวบ กินสดก็ได้ค่ะ หวาน หวานดีจ้ะ ลวกกระแซ่บสดกระแซ่บ บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่สารเคมีเนาะพี่น้องมันก็หวาน อืม เปรี้ยว เผ็ด หวานเผ็ดอืม ลงตัวค่ะ มีแต่แกงอะไรแล้วเนาะ เอามาก้อยใส่วุ้นเส้นค่ะแซ่บ เมนูดัดแปลงและก็เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ อืม อันนี้ก็มาจากสวนค่ะ <laughs> ผักหน้าฮ้อนบ่ได้ซื้อค่ะ ก็ <laughs> มาหนาซัมเมอร์ ปลูกกินเองค่ะแซ่บ ใหญ่กว่าหน้าคนพี่น้อง ใหญ่กว่าหน้าคนอีหลีค่ะ มีความสุขความเด้อค่ะปลูกผักกินเอง อืม ห่อเมี่ยงก็ได้ตัว ห่อโลดพี่น้องห่อ กินจั่งใดก็กินโลดจ้า แซ่บกินนัวกับสาวเดือนเด้อพี่น้องเด้อ นะ คำใหญ่ๆอบๆอ่ะ อืม <laughs> มีน้ำหน่อยนึงค่ะ เห็ดผึ้งหวานมันสิรสชาติหวานค่ะ เนาะอยากรู้รสชาติหวานหอมหอมกลิ่นปลาค่ะพี่น้องแล้วก็กรุบกรุบ แซ่บค่ะ มันมันก็แซ่บ อืม ค่ะบวบฝรั่งลักษณะ มาโชว์ กินบ่เบิดดอกจ้ามาโชว์ <laughs> กรอบ หวาน อืม มาเด้อพี่น้องคำยังไงกับเจ้าเด้อ อืม ลองบักพริกมาจากสวนมาพี่น้องมันสิเผ็ดบ่ อืม เผ็ดอยู่ค่ะ อืม ตอนนี้ก็เผ็ดแล้วเนาะพี่น้อง กินกับอีกโอ้สุดยอดเลยค่ะ แซ่บดีเด้อค่ะเห็ดก้อยเห็ดใส่อันวุ้นเส้นสิ ผู้ใดใส่หมูก็ได้ค่ะแต่ว่ามื้อนี้ขอกินเจนะ รักสุขภาพนะคะ พี่น้องแซ่บจ้ะครั้งแรกเลยค่ะเด้อก้อยเห็ดอันผึ้งหวานใส่วุ้นเส้น อืม มีความสุขค่ะ ได้กินผักสดๆมาจากสวน คนกินแต่เห็ดจ้ะกินแต่เห็ดทั้งครอบครัว ย่าเขาก็ผัดใส่อัน มันฝรั่ง ผัดเห็ดมันปูใส่มันฝรั่ง เฮ็ดได้หลายเมนูค่ะพี่น้องเห็ดจ้ะพี่น้องจ้ากินไม่เคยเบื่อค่ะ ไม่ว่าเขาเว้าดูได้พี่น้อง คอยคอยเป็นคนมักเว้าค่ะ <laughs> อืม ครับ มื้อกินในครัว <laughs> ฝนตก อากาศบ่ดีพี่น้อง สดเอาค่ะพี่น้อง สดเอาสดเอาจ้ะ แซ่บเผ็ดหวาน อืม ซอยตอนหน่อยๆพี่น้อง อืม กรุบกรุบ แซ่บดีจ้ะ แกงก็แซ่บ แต่ว่าแกงข่อยมักแกงใส่เห็ดเผิ่งหั่นเห็ดเผิ่งอันเกาลัดไหมคะ แกงแต่มันมันหวานโพดค่ะ ส่วนตัวนะคะเนาะ อืมกินฮอดขวน แกงมะเขือเทศ เอาเดินเข้าป่า เกือบทุกมื้อเลยค่ะบ่ได้ทุกมื้อเลยค่ะเด้อ บางที่สาวเดือนก็เฮ็ดได้คลิปมา สองคลิปเพราะว่า แยกเห็ดอ่ามันปูคลิปเห็ดมันปูกับเห็ดเผิ้งหวาน แยกเป็นชนิดเห็ดเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินบ่เบิดดอกค่ะ งามอีหลีค่ะถูกฝน ถูกฝนแล้วก็อากาศเย็นลงจักหน่อยพี่น้อง บ่ร้อน เผ็ด ทั้งลูกโดด <laughs> ทั้งซอยใส่ ทั้งบักพริกขั่ว คัก อืม รถเมล์ฟรีค่ะอยู่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว เมืองเมเจ็บทางตะวันออกฝรั่งเศสจ้ะ ภูเขาหลาย อากาศดีและบริสุทธิ์ <laughs> แซ่บนะ เผ็ดอร่อย บ่กินข้าวเลยค่ะแม่ ผักเขาก็กินบ่ทันพี่น้อง ผัวกับย่าเขาก็บ่ค่อยกินเด้พี่น้อง <laughs> กินบ่หลายค่ะมันต้องค่อยกิน ก็ตัดแบ่งผู้นั้นผู้นี้ <laughs> ความสุขค่ะน้องผัวแน่ค่ะพี่น้อง โอ้ยเผ็ด คน เถียงหยังกันเนาะ เอาละพี่น้องจ๋าแซ่บเกลี้ยงถาดแล้วจ้ะ <laughs> กินซ้ำบ่เลยกินเสื้อบ่อิ่มแล้วค่ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะมีวิธีทำให้เบิ่งอยู่ค่ะคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ ก้อยกับใส่วุ้นเส้น บ่ต้องกินกับข้าวก็ได้ค่ะแซ่บคือกันจ้ะ เป็นเมนูเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ลองพากันเฮ็ดเบิ่งกันเนาะ สาวเดือนไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อมักก็กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จังบ่พลาด คลิปใหม่ๆของสาวเดือนนะคะเนาะ สาวเดือนเพชร พบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อสวัสดีจ้า